นักกีฬาคู่ต่อไปนะครับ
คู่นี้เป็นฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อก
แอดมินรีชาร์ปครับวันนี้เราอยู่กับเกมใหญ่ครับวันนี้ค่าย KBP ครับ ทำทีมโดย
ออปชั่น2เซตนะครับ
นาวินนะครับผม KBP
ส่วน พี่ตัวเล็ก
จับคู่กับพี่ตัวเล็กครับวันนี้
เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
ข้ามฟรี
ฝั่งทางนู้นครับดีกีไม่ธรรมดาครับ
พีบีครับ
ตัวเล็ก
พี่เชิดซันแบ็กแล้วครับ คู่กับอันน้อยสุวรรณแล้วครับไม่ธรรมดาแล้วครับ
ออปชั่นที่เพิ่มขึ้นมาคือบล็อกนะครับ กีฬาเข้าใจตามนี้นะครับ
อย่างฝั่งนี้ ดูสิครับพี่ยักษ์นี่แหละครับ
เริ่มจะมืดแล้วนะครับ
พี่ยักษ์เป็นพี่เลี้ยงแล้วครับตอนนี้
ไฟยังสลัวสลัวอยู่นะครับ
พี่ยักษ์แล้วครับ ตีหัวทั่วประเทศไทยแล้วครับพี่ยักษ์ เกมนี้เกมมัน กำลังจะเริ่มแล้วครับ
12 แต้มทั้ง2เซตนะครับ6เปลี่ยนแดน
12 แต้มแล้วครับทั้ง2เซตแล้วครับ ไปแล้วครับฟรีและเซิร์ฟฟรีสไตล์แล้วครับ2เซตครับ6เปลี่ยนแดนแล้วครับ ดูครับนี่นะครับนาวิน KBP ครับ
นาวิน KVP นะครับเพิ่งกลับมาจาก เตะแต่ก็
เจ้าตัวเองก็
ไทย PBS นะครับ
เพิ่งกลับมาจาก ช่องไทย PBS นะครับแก
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
เจ้าตัวก็ไปเตะกับ น้องพิมพ์แล้วครับดูครับ
น้องปริมประภานะครับแก้วคำใสนะครับ
น้องพิมพ์นะครับ เนี่ยครับน้องพิมพ์ครับเพิ่งกลับมาด้วยกันแล้วครับผม
โอ้แบม บ่คู่กัน
คู่กับเจ้าวินแล้วครับน้องปิมแล้วครับ
โอ้โทษทีครับ
ไปเตะช่องรายการไทย PBS แล้วครับ
เชิดซันแบ็กเตะแรงเกิน
ก็เลยวันนี้ขอ
เชิดซันแบ็กก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับ
ลงสักเกมสินะครับเจ้าตัวบอก
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วครับ
อันเชิด เดินสายนะครับ
ทีมเสิร์ฟเริ่มครับ
ลูกนี้ นี่แหละครับนี่แหละครับนาวินครับ
พี่ตัวเล็กนาวิน
คือ
ได้เป็นฝ่ายส่งก่อนนะครับ
ชิงเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้เมื่อกี้ครับ
เสิร์ฟนาวินได้เป็นฝ่ายส่งนะครับ
ครับ นาวินและพี่ตัวเล็กได้เป็นฝ่ายส่งแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมเกมเริ่ม 0-0
0-0 ครับ
พี่ตัวเล็กอู้
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟฟรีนะครับผมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีแล้วครับ
0-0
อันน้อยสุวรรณโอ้ยตัดมานาวินยังเปิดปิ้นไปหน่อยอู้พี่ตัวเล็กยังลากเอาไปดีๆตู้ตีหัวแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้ยตีหัวดีครับนาวินครับ
0-0
0-0ครับ เปิดได้อู้พี่เชิดโอ้โหอุ้ยจะจิตเกี่ยวพี่ตัวเล็กเหรอครับโอ้โห ไม่ลงง่ายๆเลยไม่ยอมแล้วครับพี่ตัวเล็กครับ
0-0
0-0แล้วครับอันสุวรรณส่งมาโอ้ปล่อยออกอย่างมั่นใจแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
ลูกนี้
0-0
0-0 ครับ
0-0 ครับพี่ตัวเล็ก โอ้ยส่งไปอันสุวรรณ ชงได้ดีโอ
ได้แต้ม
้ ได้แต้มแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกของพี่ตัวเล็กและนาวินนะครับ
1-0
1-0แล้วครับ ส่งไปอุ้ยอันแปะเป๋นิดนึงครับ
เกมพ้นหัวเปียกไปเรียบร้อยครับผม
โอ้ยดูสิครับพี่เชิดซันแบ็ก
นาวินครับนาวิน
จะซันได้หนักจริงๆแล้วครับ
0-1
0-1ครับ อุ้ยตัดสายครับอัน อุ้ยชงไปนาวินต้องตีหัวแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ตีหัวดีจริงๆเลยครับ
1-0
1-0แล้วครับอุ้ยส่งไปแล้วอุ้ยอันสุวรรณ
ได้แต้ม
สายแป๊กแล้วครับ พี่ตัวเล็ก จี้สายอันแล้วครับ
ก็มาใหม่ขอกดไลค์กดแชร์นะครับนาวินนะครับ
0
ตัดไปอุ้ยเชิดซันแบ็กยังเปิดได้ดีครับ
นาวินพี่เล็กนะครับอันเชิดนะครับ
นี่แหละครับ
แขกนะครับ
เปลี่ยนทรง
เกี่ยวได้เกี่ยวไปแล้วครับลูกซันแบ็กครับอุ้ยน่ากลัวครับ
คู่นี้เตะกันอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ
เป็นได้สูงจริงๆครับพี่เชิดครับ
นาวินเจ้าบ้านครับ เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับ
0-2
0-2ครับ
0-2ครับ
โอ
ออก้ครับ
ยออกอีกแล้วครับลูกนี้ เกมเพิ่งเริ่มครับ
2-0
ครับกันไหมผม
ได้แต้ม
ครับ
สุดยอดแล้ว
3-0
3-0 แล้วครับ
3-0ครับ
พี่ตัวเล็กอุ้ยเสิร์ฟไปไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรง
มาดูฝั่งอันสุวรรณแล้วครับ
0-3
อันสุวรรณส่งมาอุ้ยพี่นาวินเปิดได้ดีครับนิ่งโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ดูลูกเตะนาวินสิครับ เตะดีปะเตะดีเนาะ หลอกลอยเลย
3-0
3-0นะครับพี่ตัวเล็กส่งไปอุ้ยเชิดอุ้ยสนาม มันลื่นแล้วครับ สนามมันลื่นครับ
ตรงนั้นมันมีทราย
มันเป็นทรายแล้วครับ
4-0
พลาดโอกาสและเสียแต้มไปเลยแหละครับ โอ
เปลี่ยน้ทรง
ลูกนี้ชง ไม่เข้าแล้วครับ แต่พี่เชิดยังแก้ไขไม่ได้ดีเลยครับ
0-4
0-4นะครับ อันอุ้ยส่งมาอุ้ยพี่ตัวเล็กแน่นๆแล้วครับชงโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
นาวินได้ขึ้นเตะ
นาวินเตดีครับ
นาวินอาจจะเตะไม่สวยเหมือนคนอื่นนะครับแต่ว่าเตะล็อกร้อยแน่นอนนะครับ
4-0
ไม่มีพลาดนะครับนาวินครับ
เปลี่ยนทรง
ดูสิครับเชิดซันแบ็กครับ
0-4
0-4นะครับโอ้ยอันสุวรรณเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เปลี่ยนทรง
0-4ครับตอนนี้
4-0
4-0ครับพี่ตัวเล็กอุ้ย
ได้แต้ม
พี่ตัวเล็กเสิร์ฟได้ดีครับ
เกือบดีครับลูกนี้ พลิกเน็ต
เสิร์ฟทัดหัวเน็ตเลยครับลูกนี้
5-0
5-0ครับ อุ้ยโอ
ได้แต้ม้นักกีฬาเปลี่ยนแดน
กี่สายอันสุวรรณละครับ 6-0แล้วครับท่านผู้ชม เปลี่ยนแดนแล้วครับตอนนี้6-0แล้วครับ ว่าไงครับฝั่งทางนี้ยังจูนกันไม่ติดเลยครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม 6-0
6-0ครับ
พี่ตัวเล็กเสิร์ฟมาอุ้ย ชงได้ดีครับลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
เชิดซันแบ็กครับ
นี่แหละครับเชสันแบ็คครับโอ้โหสุดยอดครับ
เขาได้มาเพราะเขา ไม่มีท่าอื่นนอกจากซันแบ็กนะ
0-6
สุดยอดแล้วครับเจสันแบ็คอุ้ยนาวินเปิดได้ดีครับ นี่แหละครับดูสิครับเกมเตะนาวินครับ
เปลี่ยนทรง
ผมว่าผมจะไปหัดเตะเหมือนนาวินแล้วครับตอนนี้นาวินเตะได้ดีจริงๆครับเตะล็อกร้อยเลยครับ
6-0
พี่ตัวเล็กส่งมาอุ้ย อันแน่นๆอุ้ยชงเข้าไปลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
เตะได้ดีจริงๆครับพี่เชิดครับ
0
0-6แล้วครับ อุ้ยแน่นแล้วครับ นี่แหละครับนาวินครับ ลูกเตะครับเตะได้ดีครับ เราอยู่กับเกมใหญ่เกมมันแล้วครับวันนี้ผมมาค่ำนิดหน่อยแล้วครับผมติดธุระครับผมมีงานประจำแล้วครับ
6 0
โอ้ย
เปลี่ยนทรง
เชิดซันแบ็กยังแก้ไขได้ดีแล้วครับ
0-6
0-6แล้วครับ อันน้อยสุวรรณอุ้ยซ้ายนาวินยังแน่นครับโอ้พี่ตัวเล็กยกไม่เข้าเท่าไหร่นาวินต้องแก้ไขแล้วครับอันสุวรรณเป็นแต้มหรือไม่ยกเข้าไป โอ้โห
ได้แต้ม
เชิดสันแบ็ก หยอดแล้วครับลูกนี้หยอดได้ดีจริงๆครับเป็นแต้มแล้วครับตอนนี้
6
1-6ครับ มูนาวินเปิดได้ดีครับ โอ้ยกได้สวย ไม่เหลือแล้วครับลูกแบบนี้
เปลี่ยนทรง
นาวินเตะดีครับ
นาวินเตะร้อยแน่นอนแล้วครับ นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับผมนาวินเดินทางลงมาภูธรของเรานะครับอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ เกมใหญ่ๆอย่างนี้หาดูยากครับแถวภูธรของเราละครับ อุ้ยอันสุวรรณยังแน่นครับถอดเสื้อแล้วครับฝั่งทางนี้นี่แน่เชิดสันแบ็คครับโอ้โหสุดยอดคือเหมือนกันแล้วครับ เชิดสุวรรณภูมิ จับคู่กับอันสุวรรณภูมิครับวันนี้
1-6
1-6ครับ
1-6ครับ อุ้ยนาวินลากเล่นเองครับ โอ้ยนาวินจะยอดแล้วครับ
2-6ครับเข้ามาใหม่ขอคนละ 1ไลค์1 แชร์นะครับนาวินกับพี่เล็กนะครับ
แต่ลูกมันไม่เป็นใจแหละครับ เป็นแต้มแล้วครับของ
ยักษ์ เฮ้ย เชิดซันแบ็ก
2
อันและเชิดซันแบ็กแล้วครับ
กับเจ้าอันนะครับ
เจ้าอันส่งไปโอ้ยวินเปิดได้ดี ชงได้สวย ไม่เหลือโอ้โห
เปลี่ยนทรง
เตะได้ดีจริงๆนะครับ เตะสิเลย เตะของมันนี่แต่เป็นตั้งงานในบุ
เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับ
6-2
พี่อุ้ยพี่ตัวเล็กจะวัดหัวเน็ตเลยเหรอครับ ลูกมันไม่ข้ามแล้วครับ
2-6
สกอร์อยู่ที่2-6ครับ
สกอร์อยู่ที่2-6ครับอุ้ย
ได้แต้ม
พี่ตัวเล็ก
อันเสิร์ฟดีครับลูกนี้
แบ็คแล้วครับ เป็นแต้มของอันสุวรรณและพี่เชิดแล้วครับ
6
3-6ครับ ตามมาแล้วครับ อุ้ยไปแล้วนาวินเปิดสายได้ดี พี่ตัวเล็กยังยกได้ดี โอ้โหไม่ต้องเกี่ยวแล้วครับโอ้โหเตะหนักจริงๆครับนาวินครับโอ้ยสุดยอดครับ
6-3
ไปตั้งไหนนะ
6-3ครับ
เหมือน
ไปดิล่ะ นี่โอ้ <laughs> ติดเกี่ยวพี่ตัวเล็กแล้วครับพี่ ตัวเล็กตามไม่ทันแล้วครับ
ชัดบ่ครับผม
เก็บเพียงน้องยางกันไปพูดกันนะเกม
ขึ้นไป
บอลลงคนไปเบิ่งมันโอเคบ่
ขึ้นไปเลยเหรอ
เรื่องเอิ้นน่ะโอเคบ่มึง
3-6
มาแล้วครับ แต้มของอันสุวรรณนะครับ แต้มของอันสุวรรณและ พี่เชิดซันแบ็กแล้วครับ
4-6
4-6แล้วครับตอนนี้แต้มไม่ห่างแล้วครับอุ้ยโอ้ยเสิร์ฟดีครับแต่ว่านาวินยังเหนียวครับลากมา กระทืบโอ้โห
ได้แต้ม
นาวินทำได้ดีครับลูกนี้
นักกีฬาฟาวล์ตะข่าย
โอ้ยนะโอ้ยฟาวแล้วครับ ฟาวแล้วครับนาวินครับโอ้ยผมคิดว่าไม่ฟาวแต่มันเป็นลูกฟาวแล้วครับกรรมการบอก
5
ขอโทษทีครับ
6
โอ้ย5-6แล้วครับ
เปลี่ยนทรง
ตอนนี้สกอร์ห่าง1ช่วงตัวแล้วครับ
6 5
6-5ครับ
เปลี่ยนทรง5 6
5-6ครับอันส่วนเสิร์ฟไปโอ้โหนาวินยังเหนียวแน่นยกได้ดี โอ้โห
เปลี่ยนทรง
ดูสิครับเกมเตะนาวินครับโอ้เตะหนักจริงๆนะครับ
6 5
6-5ครับ โอ้โห
เปลี่ยนทรง5 6
นาวินจะโอ้ชงกันนาวิน
เปลี่ยนทรง7 5
7-5ครับ ส่งมาครับอันสุวรรณ ชงขึ้นได้สวยเชิดซันแบ็กโอ้โห
เปลี่ยนทรง
เตะดีจริงๆครับ
5 7
5-7ครับ นาวินโอ้โห
ได้แต้ม
ฟาวแล้วครับ
หันเครื่องร้อนแล้วครับผม
6 7เปลี่ยนทรงครับ7 6
7-6ครับ อันสุวรรณอุ้ยแน่นครับยกขึ้นครับ ซันแบ็กโอ้โหเตะดีจริงๆครับเชิดซันแบ็กครับ
เปลี่ยนทรง
เตะดีครับคู่นี้ครับ
6 7
6-7ครับ อันสุวรรณส่งไปอุ้ย
เปลี่ยนทรงครับ
ลูกออกแล้วครับ ฝั่งทางนี้อันเชิดครับฝั่งทางนู้นพี่ตัวเล็ก
7
และนาวินแหละครับ
6
อุ้ยมาแล้วครับ อุ้ยอันครับยังแน่นครับยกขึ้น เชิดซันแบ็กโอ้โหเตะดีจริงๆเลยครับ
เปลี่ยนทรง 6 7
สกอร์ที่6-7ครับ โอ้ยนิดเดียวครับอันสุวรรณครับ ทัดหัวเน็ตครับแต่มันไม่ข้ามนะครับตรงนี้
7 6
7-6ครับ โอ้ยพี่ตัวเล็กก็ไม่ข้ามเหมือนกันแหละครับ
6 7
6-7ครับ อันสุวรรณไปโอ้โห
เปลี่ยนทรง
นิดเดียวแล้วครับ
7 6ได้แต้ม
อันสุวรรณแป๊กครับ เป็นแต้มนะครับ
8 6
8-6ครับ
เสียเปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรงแล้วครับตอนนี้
6 8
6-8ครับ อุ้ยอันสุวรรณอุ้ยจะวัดหัวเน็ตแล้วครับอันสุวรรณครับ
เสียเปลี่ยนทรง
แต่ลูกมันไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ
8
พี่ครับ
6
หมาอันสุวรรณโอ้ยเชิญซันไปแก้ไขไป นาวินโอ้ยนาวินเตะไม่ข้ามแล้วครับลูกนี้ โอ้โห
6 8
6-8แล้วครับ วินาวินแป๊กครับโอ้ย อันสุวรรณเสิร์ฟดีแล้วครับนี่แหละครับเจ้าบ้านครับ จับคู่กับพี่เชิดซันแบ็กแล้วครับวันนี้ สกอร์ยังไม่หนีห่างครับ
7 8
7-8ครับ อันสุวรรณไป
ได้แต้ม
อุ้ยอันสุวรรณเสิร์ฟดีแล้วครับ กรรมการบอกว่าเป็นลูกลงแล้วครับโอ้ย2 แต้มรวดแล้วครับอันสุวรรณครับ
8 8
คู่นี้8-8แล้วครับตอนนี้ อันสุวรรณโอ้ย
ได้แต้ม
เสิร์ฟดีจริงๆครับอันสุวรรณครับ ทัดหัวเน็ตอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
9 8
ตัวเล็กชงได้สวย อุ้ยนาวิน
เปลี่ยนทรง
ไม่ได้เกี่ยวแน่นอนแล้วครับ
ติดเกี่ยวอย่างนี้ครับ
8 9
8-9แล้วครับพี่ตัวเล็กตามอยู่ครับผมมาอุ้ยเชิดเปิดได้ดีครับอันยกได้ดี โอ้เชิดซันแบ็ก ยอดจริงๆเลยครับซันแบ็กได้สูงจริงๆโหดจริงๆครับ
9 8
9-8แล้วครับ โอ้ยอันสวรรค์เสิร์ฟออกครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง 8 9
8-9แล้วครับ
ได้แต้ม
โอ้เป็นลูกดีแล้วครับ
ดีครับ
โอ้ไม่มีใครรับแล้วครับ ต้องปรึกษากันแล้วครับตอนนี้
9 เท่า
9 เท่าครับ9 เท่าครับตอนนี้
9 เท่า
มันแน่นอนครับคู่นี้ สู้กันถึงดีกาโอ้ยอันยังแน่นครับอุ้ยชงเข้าไป โอ้โห
เปลี่ยนทรง
อันชงต่ำไปหน่อยครับพี่เชิดเตะลำบากแล้วครับลูกนี้ โอ้
มือนี้คือสิบ่เปียกเนาะครับ
9 เท่า
9 เท่าครับ
ครับผม
อันส่วนไป
เบิ่งอาการแล้วว่าเปียกครับ
เปลี่ยนทรง
เออ ดูดีดูดี
9 เท่า
9 เท่าครับ
ได้แต้ม
เป็นลูกดีครับโอ้โหเสิร์ฟดีจริงครับพี่ตัวเล็กครับลูกนี้
ดีนะครับลง
เป็นแต้มแล้วครับ
ซ้ายสุด
10
สายสุดครับ
9
10-9ครับ อุ้ยอันยังแน่นครับ โอ้ยดูสิครับพี่เชิดซันแบ็คครับโอ้โห
เปลี่ยนทรง
สูงมากๆครับซันแบ็คครับด้วยสรีระของร่างกายของแกนะมันสูงด้วยแหละครับ
9 10
นี่นะครับนาวิน
เปลี่ยนทรง
นี่นะครับนาวินครับ
10 9
10-9ครับ
อีตัวเล็กมา อันสุวรรณ โอ้โหนี่แหละครับพี่เชิดสันแบ็คครับ
เปลี่ยนทรง
แบบจ้องแบบ
9 10
9-10ครับ โอ้ยอันสุวรรณส่งไม่ข้ามแล้วครับวันนี้
เปลี่ยนทรง
FC เชิดซันแบ็กนะครับ
นี่ครับ
10 9
10-9ครับสกอร์ยังไม่ไปไหนครับ โอ้อันยังได้ครับ โอ้ยลูกดีแหละครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
โอ้ย
ดูดีครับ
9 10
สันไปได้ดีครับพี่เชิดครับ โอ้ยโอ้ยอันสุวรรณครับโอ้โห
เปลี่ยนทรง 10 9
10-9ครับสกอร์ครับ โอ
เปลี่ยนทรง้
ย เตะได้ดีครับ ได้ดีเลยครับโอ้โห คู่นี้ยังไม่ไปไหนครับ 9-10ครับ
9 10
9-10ครับ
โอ้ยอันสุวรรณครับโอ
เปลี่ยนทรง้
ยทำอีกแล้วล่ะครับลูกนี้ โอ้โห
ปาโลลงมาครับ
10 9
10-9แล้วครับตอนนี้ หูยังอยู่ครับ โอ้ยอันสุวรรณชงไปไหนครับ
ได้แต้ม
มาแล้วครับบทล็อกแล้วครับพี่ตัวเล็กและนาวินแล้วครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม 11 9
แต้มเดียวเกมไหมครับ
ไอ้บอลไอ้บอล
11-9อุ้ยอันนั้นแน่น โอ้ยเชิดซันแบ็ก
เอาไม่ซื้อต่อน้ำแน่นั่น
เปลี่ยนทรง
ยังไม่เกมแล้วครับ
บ่มีเบิด บ่ได้ไปซื้ออยู่
สกอร์ที่9-11ครับตอนนี้
ซื้อมาหลายป่ะผมครับ
9 11
9-11แล้วครับ อุ้ยเสิร์ฟไปครับ นาวินยังเปิดได้สวยครับ เรียบร้อยครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
โอ้ยเตะได้ดีครับนาวินครับ
11-9
11-9แล้วครับ เลยอุ้ยไม่ข้ามแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
ยังไม่เกมนะครับโอ้โห คู่นี้แน่นอนจริงครับ
9-11
9-11ครับ อุ้ย แต้มไหมครับ โอ้ยมาแล้วครับแต้มครับอุ้ยอันสุวรรณและพี่เจอร์ซันแบ็กตามมาแล้วครับ ตามมาติดๆแล้วครับตอนนี้ 10-11แล้วครับ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
10-11
10-11ครับแต้มยังไม่หนีห่างครับ อุ้ยอันสุวรรณปั่นไปพี่ตัวเล็ก โอ้ชงได้ดีครับ โอ้นาวินเตะได้ดีครับ
เปลี่ยนทรง 11-10
10-10ครับ อุ้ยมาแล้วพี่ตัวเล็กอุ้ยอันยังแน่นครับ ล็อกได้ไหม โอ้ ยังอยู่แล้วครับอันสุวรรณล่ะครับ
เรียนไว้เงินตัวนี้ เป็นมือรับแม่หรือว่าเป็นมือรับแม่ เป็นป่ะครับยี่ ส่วน
10-11
10-11แล้วครับตอนนี้ครับแต้มยังบอกไม่ถูกแล้วครับ อุ้ยพี่ตัวเล็กแบ็คนิดนึงนาวินลากเล่นเอง นี่แหละครับลูกเก่งเขาแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้ยแต้มนะครับยังเบียดคู่ขี้กันล่ะครับ
อันสุวรรณครับอันสุวรรณเห็นแต่หัวครับ
อันสุวรรณภูมินะครับผมจับคู่กับพี่เชิดซันแบ็กสุวรรณภูมิเหมือนกันล่ะครับ โอ้ยคู่นี้ครับมันจริงๆนะครับ
11
ครับพี่
10
ขออนุญาตเอาไว้ผมนะ
เอาให้พี่ชาติ
ครับผมมาวางไว้ก่อนครับ
โอ้ครับผมครับ
ครับอันสุวรรณภูมิ อุ้ยนี่แหละครับเชิดซันแบ็กแหละครับโอ้โห
สกอร์สูสีมากครับ
ซันแบ็กได้เด็ดขาดจริงๆครับ แต้มยังไม่ไปไหนนะครับ สกอร์อยู่ที่10-11แล้วครับเปลี่ยนส่งครับ
10 11
10-11ครับ อุ้ยอันครับโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ทำยังไม่สำเร็จครับลูกนี้ครับ
11 10
10-10ครับ โอ้ยลูกนี้ไม่เข้าใจกันล่ะครับ ไม่เข้าใจกันล่ะครับ เกมนี้เป็นฝ่าย นาวินและพี่ตัวเล็ก ชนะไปล่ะครับผมด้วยสกอร์ 12-10 นะครับผม
ต่อไปจะเป็นเซตที่ 2นะครับ option ที่เพิ่มเติมนะครับ
แอดมินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
option ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ